อะไรง่าซีซันสอง อี พี ห้า
ทำไมใครๆก็มูอ่ะ
เราก็เป็นสายมูนะ
<laughs> อ่ะงั้นถามเธอก่อนเลยมูเตลูคืออะไร
อ่ะ อ่ะจริงๆแล้วอ่ะเราไปหาข้อมูลมาเว้ยอ่ะมูเตลูจริงๆมันมาจากหนังอินโดนีเซียเรื่องหนึ่งเป็นหนังสยองขวัญซึ่งเราขอไม่ออกเสียงภาษาอินโดนีเซียละกันเพื่อความถูกต้องเนาะขออ่านเป็นชื่อไทยก็คือมูเตลูศึกไสยศาสตร์ คือพล็อตเรื่องเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าผู้หญิงสองคนตกหลุมรักผู้ชายคนเดียวกันแล้วก็อ่ะใช้แบบใช้ไสยศาสตร์เล่นของเพื่อต่อสู้กันจะได้แย่งชิงผู้ชายมาเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วก็ในเรื่องอ่ะจะมีซีนที่แบบท่องคาถาวนซ้ำๆว่ามูเตลูมูเตลู <laughs> นึกออกไหมแล้วมันก็เลยแบบว่าหลังจากนั้นเนี่ยคำนี้มันก็เลยเป็นกลายกลายเป็นคำเรียกรวมๆของแบบเรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติเรื่องแบบอ่าไสยศาสตร์ความมูอะไรอย่างนี้แหละ
อ่ะ
เออ
มันคือคำว่า superstition เว้ยเป็นความเชื่อหรือว่าความกลัวเกี่ยวกับโชคลาง
อืม
ซึ่งคำนี้มันมาจากภาษาละติน
อืม
ซึ่งตัวภาษาละตินเนี่ยมันแปลว่าเฝ้ามอง
ซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยในโลกเลยนะก็จะมีความเชื่อมีประเพณีแล้วก็มีเรื่องลี้ลับเรื่องกุ๊กกูเป็นของตัวเองอ่ะอย่างเช่นในประเทศไทยของเราเองเนี่ยภาคเหนือก็จะมีความเชื่อเรื่องของผีกะซึ่งเลี้ยงเอาไว้เพื่อแบบอ่ะเพื่อความสวยงามอะไรใดๆแล้วก็ในภาคอีสานเนี่ยเราก็จะได้ยินเรื่องของผีปอบผีกระสือซึ่งจะเป็นผีที่เกิดขึ้นจากการเล่นของแล้วเข้าตัวอะไรอย่างเงี้ยตามความเชื่อ
อืม อ่า อืม
อืม
ก็คือพูดได้เลยว่า superstition อ่ะมันสะท้อนเว้ยผ่านหลายๆอย่าง
อืม อืม อืม
อ่ะไม่ว่าจะเป็นการกระทำเช่น ก้าวเท้าข้างไหนออกจากห้องถึงจะดีเท้าซ้ายหรือว่าเท้าขวาการที่ห้ามตัดผมวันพุธเพราะว่าจะซวย
อ่า อืม อืม
อ่ะหรือแม้แต่การที่แบบเวลาเราพูดเหมือนกันในเวลาเดียวกันเลยอ่ะเออจะต้องไปหยิกหรือว่าไปตีเพื่อที่ว่าเหมือนหยิกก่อนได้บุญอะไรเงี้ย
อืม อ่าตีก่อนได้บุญแบบที่เราชอบทำ
อ่ะ อืม
อืมหรือจะเป็นการใช้สิ่งของนะคะเช่นแบบว่าวอลเปเปอร์มงคลหรือว่าแบบแบบใส่เสื้อสีมงคลเคสสีมงคลกระเป๋าสีมงคลหรือแบบว่าเครื่องประดับหินกำไลหินมงคล amulet ต่าง
ก็คือวันนี้สีมงคล
ๆไม่ค่ะอย่าใส่
เออกลับมาที่คำถามของเรา
อืม
ทำไมใครๆก็หมู่ คือเราไปศึกษาทฤษฎีไปไปศึกษามาหลายอย่างแหละ
อืมอืม อืม
เราก็เจอทฤษฎีหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วมันก็เชื่อมโยงกับการเป็นสายมูเว้ย
อ่าจะยังไงสิ
ในทางจิตวิทยาเขามองว่ามนุษย์อ่ะมีสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อในอำนาจควบคุม
อืม
หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ locus of control ตัวเนี้ยจริงๆมันคือ concept ในหัวของคนคนหนึ่งว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเหตุการณ์นั้นอ่ะมันเกิดจากอำนาจควบคุมของตัวเองหรือว่าของสิ่งอื่น
อืมอืม อืมเธอช่วยขยายความหน่อยได้ไหม
อ่ะคือพอพูดถึงเรื่องอำนาจในการควบคุมอ่ะ
อืม
อ่ะคือพอมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมันก็จะมีกลุ่มคนที่มองว่าสิ่งเนี้ยเกิดกับเกิดจากการกระทำของตัวเขาเอง
อ่ะ
อ่ะ ก็อันเนี้ยเขาจะเรียกว่า internal locus of control ก็คือเป็นการที่บุคคลเนี่ยมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือผลลัพธ์ต่างๆเนี่ยมันเกิดจากการกระทำหรือว่าเกิดจากตัวเขา
อืม อืม
แล้วก็เขาเนี่ยสามารถควบคุมมันได้
อ่าเช่นก็คือการทำดีได้ดีหรือการที่เรารวยเพราะว่าเรารู้จักนำเงินที่มีอยู่อะไปต่อยอดอย่างนี้เหรอ
อืม อ่ะ ใช่ใช่แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นบุคคลที่เชื่อว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นผลลัพธ์ต่างๆเนี่ย
อืม อืม
มันเกิดมาจากอำนาจควบคุมภายนอกไม่ใช่เขาที่ไม่ใช่การกระทำของเขาหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมได้อันเนี้ยมันจะเป็น external locus of control
อ่าอันนี้ถ้าให้เราเดานะก็คือจะเป็น feel แบบว่าถ้ามีเรื่องร้ายๆซวยๆติดติดกันมาติดติดกันเนี่ยเฮ้ย ปีนี้ปีชงปะวะเฮ้ยหรือปีนี้เป็นเจเพศ
อืม อ่ะ
อืมประมาณนี้ปะ
ใช่ใช่เออมันก็คือแบบพอเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่มันทำให้เกิดขึ้นที่ไม่ใช่แบบเป็นเรื่องที่เราทำอ่ะเออ
อ่า อืม อ่าอ่า
คือจริงๆอ่ะ จะพูดว่ายังไงเดีย ไอตัว locus of control เนี่ยมันเป็นเหมือน concept ในการมองโลกเว้ย
อืม
คนคนหนึ่งอ่ะในช่วงเวลานั้นอ่ะ
อืม อืม
มันไม่ใช่แบบพอเกิดเหตุการณ์ดีเขาจะมองเป็น internal แล้วพอเกิดเหตุการณ์แย่เขาจะเป็น external เว้ยเพราะว่าตัวเนี้ยมันคือตัว
อืมอืม
concept ในหัวเขาเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้แบ่งไปตามเรื่องดีเรื่องไม่ดี
อ่า อ่า
คือถ้าณช่วงเวลานั้นคุณมี concept ในหัวเป็น external locus of control
อืม
คุณก็จะเป็นอย่างนั้นกับทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี
อืม
ในขณะเดียวกันถ้า concept ในหัวคุณเป็นอ่า internal locus of control คุณก็จะเป็นอย่างนั้นกับทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเว้ยอืม
อืม อืมอืม ก็คือไม่จำเป็นต้องเจอเรื่องร้ายๆก็ได้คือจะเป็นเรื่องที่ดีก็จะมองว่าอ่าเพราะช่วงนี้ดวงขึ้นนะอะไรใดๆ
อืม
ถ้าเป็นสาย internal นะหรือว่าถ้าเป็นแบบว่าเป็นสายคนที่แบบ internal ก็จะ feel ว่าอ่ะก็เราก็ดูแลตัวเองดีช่วงนี้ก็เลยแบบมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นคือก็ทั้งสองแบบ
อืม อืมอืม
มันอยู่ที่แบบว่าเขาจะเป็นคนที่คิดเป็นเอ็นเอียงไปทางแนวไหนมากกว่ากันใช่ปะ
อ่ะใช่มันเป็นเหมือน concept ในหัวแหละอย่างที่บอกไปซึ่งนอกจากทฤษฎีเนี้ยมันมีวิจัยด้วยนะว่าคนที่เชื่อในอำนาจควบคุมตนเองแบบภายนอกอ่ะหรือว่าเป็น
อืม อืม
external locus of control เนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะเชื่อเรื่องโชคลางอ่ะฮวงจุ้ยหรือว่าสิ่งลี้ลับในการแบบว่าเหมือนเกี่ยวกับการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มากกว่ากลุ่มคนที่เป็น internal locus of control
อ่าคือเราว่ามันก็สมเหตุสมผลนะก็คือเพราะสายมูที่เชื่อในอำนาจในสิ่งที่มองไม่เห็นหรือเชื่อในพลังงานบางอย่างเนี่ยแบบเราอะ <laughs> ก็คือเคยไปไหว้พระพิฆเนศแบบคือด้วยความตั้งใจก็คือตั้งใจจะไปสวัสดีเฉยๆอะแบบไปทักทายสักนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอไปถึงที่แล้วก็เลยแบบอ่ะก็ขอขอความเอ็นดูสักหน่อยก็เลยแบบว่าขอแบบพูดไปว่า
อืม
ก็ขอให้บริษัทที่หนูทำงานอยู่เนี่ยมีสภาพคล่องที่ดีแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆพูดแค่นี้เลยแบบไม่ได้ลง
อืม
detail อะไรทั้งนั้นแล้วก็เวลาผ่านไปแป๊บเดียวจริงๆอ่ะแป๊บเดียวจริงๆอยู่ดีๆที่บริษัทก็โบมลูกค้าเข้ามาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายแบบงง
เออจริงๆเป็นเหตุการณ์ที่สร้างเรื่องมากเว้ยแบบตอนแรกเราก็งงเพราะอยู่ๆคือมันไม่ได้เยอะขนาดนี้
อืม อืมอืม อืม
เออในช่วงเวลาแบบในช่วงเวลานี้ของปีก่อนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วอยู่ดีๆก็มาจากไหนกันก็ไม่รู้แล้วพอเธอเล่าปุ๊บเราก็แบบเฮ้ยหรือว่าการขอพรเทพมันเป็นมันเป็นไปได้จริงๆวะแบบขนาดที่เราไม่ใช่สายมูอะ
อืม อืมอืม อืม
ซึ่งอะไรแบบเนี้ยเออมันก็เลยจริงๆมันก็เลยแบบตามทฤษฎีอะเขาก็เลยมองว่าความเชื่อในอำนาจควบคุมอะ
อืม อืม
มันก็มีปัจจัยอยู่เว้ยทั้งหมดสี่ปัจจัยที่จะส่งผลต่อแบบการเชื่อว่าเป็นอำนาจควบคุมจากตัวเองหรือจากสิ่งภายนอก
อืม อ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ
อันแรกคือคลีเช่มาก
อืม
คือคนเราทุกคนเกิดมาจะต้องถูกเลี้ยงดู
อ่า
แม้แต่ไม่โดนเลี้ยงดูก็เป็นการเลี้ยงดูในแบบหนึ่ง
อืมอืมอืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่าปัจจัยแรกคือการเลี้ยงดูจากครอบครัวเว้ย
อืม
บรรยากาศการเลี้ยงดูวิธีการเลี้ยงดูพวกเนี้ยจะส่งผลให้คนคนนึงเนี่ยมีเหมือนการ develop หรือว่าการสร้าง
อืม
concept ในหัวตัวเองว่ามองว่าอำนาจในการควบคุมเนี่ยเป็นของตนเองหรือว่าเป็นของสิ่งภายนอก
อืม อ่ะ
ซึ่งจริงๆมันเชื่อมโยงไปปัจจัยที่สองก็คือเป็นเรื่องของประสบการณ์สะสม
อืม
ประสบการณ์สะสมเนี่ยมันคือเวลาคนเราใช้ชีวิตอะมันจะเกิดอีเวนต์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นมามันทำให้คนเราเรียนรู้เว้ยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเหมือนผลลัพธ์นี้มันเกิดขึ้นมาจากอะไร
อืมอืมอืม อืม
ในแง่ที่ว่าสมมุติว่าเราเป็นเด็กที่โตมากับการที่พ่อแม่เนี่ยเวลาเราหกล้มพ่อแม่ตีพื้น
อืม อ่ะ
มาทำลูกฉันล้มทำไม
อืมแย่มากเลยนะ
อ่ะหรือเวลาเราได้รางวัลพ่อแม่บอกว่าโชคดีจังเลยนะลูกเนี่ยได้รางวัลด้วยอ่ะการทำอะไรแบบนี้มันจะสร้างมันจะนำไปสู่ปัจจัยที่สองที่เป็นประสบการณ์สะสม
อ่า อืม
บุคคลเนี่ยจะเรียนรู้ละว่าโอเคผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เกิดจากการกระทำของฉันแต่มันเป็นเกิดจากโชคเกิดจากพื้นเกิดจากอะไรใดๆที่ไม่ใช่ฉันเอง
อืม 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 อืมอืม
มันก็จะไปเสริมความที่เป็น external locus of control ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าบุคคลเนี่ยได้ประสบการณ์สะสมเขาเป็นคนขยันอ่านหนังสือทุกครั้งก่อนจะสอบ
อืม อืม
แล้วเขาสอบได้ผลลัพธ์ที่ดีมาตลอด
อืม
เขาก็จะเรียนรู้แล้วว่าโอเคการที่จะสอบได้คะแนนดีเกิดมาจากการอ่านหนังสือสอบของเขา
อืม
มันก็จะไปเสริมเรื่องของ internal locus of control
อืม
อ่ะก็คือพูดง่ายๆว่าคือมันก็เกิดไปได้ตลอดชีวิตแหละเพราะว่าคนเราก็จะมีประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
ใช่
แล้วก็อันที่สามเนี่ยปัจจัยที่สามเป็นเรื่องของความรู้สึกมั่นคงทางอารมณ์
อืม
อันนี้คือเขามองว่าเวลาคนเรารู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยหรือว่ากลัวจากสิ่งที่ไม่รู้เนี่ย
อืม
มีความเป็นไปได้เป็นแบบเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิดความเอ็นเอียง
อืม
ที่จะเหมือนไปพึ่งอะไรบางอย่างเพื่อหาที่พึ่งพิงทางจิตใจเว้ยการที่ไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่เราแบบว่าความเชื่อใดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่กระทั่งการพึ่งพิงความสามารถของตัวเองอะ
อืม
เออก็จะเป็นจุดที่ทำให้เขาสามารถผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้แล้วก็สะท้อนเหมือนไปอาจจะไปเพิ่ม
อืม
external หรือ internal ได้แล้วแต่รูปแบบแบบไหนและสุดท้ายสังคมและวัฒนธรรม
อืม อืม
การที่ว่าจุดที่เขาอยู่เนี่ยเป็นสังคมแบบไหนมีพิธีกรรมอะไร
อืม
อ่ะคนที่โตมากับครอบครัวที่นับถือเรื่องผีสาง
อ่า
อ่ะอยู่ในหมู่บ้านที่เชื่อเรื่องปอบ
อ่า
อ่ะมันก็จะไปเสริมเรื่องของ external แม้กระทั่งเขาอยู่ในครอบครัวที่โอเคเขาถูกสอนเป็น
อืม
pattern เป็น logic เลยอ่ะโดนแบบอยู่ในสังคมที่ทุกคนแบบขยันแล้วได้ดีอ่ะ
อืม อืม
เออคนขยันทุกคนคือคนรวยมันก็จะเป็นการป้อนไปให้เขารู้ว่าโอเคแสดงว่าเวลาฉันขยันฉันจะรวยความ internal ของเขาก็จะเพิ่มขึ้น
อืม อืม
เออ
ก็คือจากที่เธอพูดมาปัจจัยมันมีหลายอย่างมากแล้วมันก็เกี่ยวโยงเชื่อมโยงซ้อนทับกันไปหมดซึ่งสิ่งที่คุณเอ็นทีพูดมามันเป็นแค่มิติเดียวนะทุกคน
อ่ะจริงจริงจริง ใช่
อืม
เออมันเป็นแค่มิติเดียวเองเว้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะคนเราอย่างที่บอกคนเรามีหลายมิติและที่สำคัญเลยแต่ละมิติอ่ะเชื่อมโยงกันเอาจริงๆอย่างเมื่อกี้แค่มิติเดียวที่มีสี่ปัจจัยอ่ะทุกปัจจัยยังมีการร้อยเรียงกันเลยอ่ะเออเพราะฉะนั้นแบบพอแบบออกมาจากแค่มิติเรื่อง
อืม อืม อืม
locus of control อ่ะมันก็มีมิติอื่นๆอย่างเราอย่างสำหรับเรื่องเนี้ยถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวเรามองในมิติของสังคมด้วยเว้ย
อืม อ่ะ
คือเรามองว่าสังคมทุกวันเนี้ยเป็นสังคมที่เครียด
จริง
เออมีความกดดันมันมีอะไรแบบที่แบบการบอกว่าอายุสามสิบแล้วคุณจะต้องมีอะไรบ้าง
อืม เหมือนมีขั้นบันไดที่ทุกคนควรที่จะต้องก้าว่ไป
ใช มีแบบบรรทัดฐานของสังคมที่ค่อนข้างที่บางคนไม่สามารถที่จะเป็นไปแบบนั้นได้โดยง่าย
อืม อืมอืม
มันเลยทำให้มนุษย์ในสังคมทุกคนแบบไม่อาจจะไม่ทุกคนแต่มนุษย์ในสังคมบางส่วนเนี่ยเขาก็เกิดความเครียดหรือความกดดันในการใช้ชีวิต
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นการเป็นสายมูหรือการพึ่งพิงในอำนาจที่เรามองไม่เห็นอะ
อืม
มันทำให้โอเคมันผ่อนผ่อนความเครียดตรงนั้นหรือว่าความกดดันตรงนั้นลงได้บ้างมันคือจุดที่จะแบบยึดเหนี่ยวให้เขารู้สึกว่าโอเคมันไม่ใช่ทุกอย่างที่เขาจะ
อ่าอ่าอ่า อืม
control ได้มันคงเป็นเพราะว่าปีชงมันคงเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม เออ ใช่ คืออย่างตัวเราเองอะนะที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการมูอ่ะก็คือมีวอลเปเปอร์มือถืออย่างที่เห็นเลย ก็ที่เราใช้หรือแบบเริ่มไปไหว้ไปอะไรเงี้ยก็คือมันความคาดหวังก็แค่อยากได้รับ energy ที่ดี energy บวกเพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองอ่าแบบ
อืม
feeling แบบกฎของแรงดึงดูดอะไรแบบนั้นซึ่ง มันก็เป็น feel แบบมีไว้สบายใจกว่าก็เป็นที่พึ่งทางใจแบบง่ายๆที่เราสามารถแบบอืมแบบทำได้อะเป็น
อืม
feel นั้น
เออ คือสุดท้ายเรามองว่าคำว่าสายมูอะ
อืม
มันคือความเชื่อส่วนบุคคลเว้ย
อืมใช่
คือถ้าถามว่าอะสายมูไปของาน
อืมอืม
กับอะไรก็ตามนะไปขอกับเทพอย่างเงี้ยของานจะได้งานของเงินจะได้เงินแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
อืม
อันนี้เราบอกเลยว่าเราไม่รู้
ใช
อะ
่
แต่ที่แน่ๆเรามองว่าโอเคในมุมมองของเราที่ไม่ใช่สายมูอะมันมีผลต่อจิตใจอยู่แล้วเว้ย
อืม อืม
ถ้าสมมุติว่าคนคนนั้นเขาเป็นสายมูแบบในมุมของคุณอาจจะรู้สึกว่างมงายจังวะมาแบบทำไมต้องมา fix ว่าต้องใส่เสื้อสีอะไรในวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่สุดท้ายมันเป็นความสบายใจของเขาอะเขาทำแล้วเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติเออเขาไม่ได้แบบเป็นอะไรไปซะก่อนแล้วก็แบบลดความเครียดในชีวิตลงได้หรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าปล่อยมันไปได้อะไม่ต้องเก็บมาใส่ใจก็ได้เรื่องคนอื่นอะ
ใช่ ใช่ อืม
<laughs> บางทีนะเออก็ปล่อยมันไปเถอะอืมก็มันเป็นของเรื่องของเขาอะ
ใช่ อืม ใช่ก็คืออย่างที่บอกนะคะทุกอย่างมันต้องมี balance มีเส้นแบ่งเนาะแบบว่าการมูที่โอเคเนี่ยก็คือจะต้องไม่เดือดร้อนตัวเราเองแล้วก็ไม่เดือดร้อนคนรอบข้างเช่นอ่ะการบริจาคเงินเพื่อที่จะแบบสร้างขั้นบันไดไปสู่ประตูสวรรค์อะไรเงี้ยก็บริจาคแบบโหศรัทธามากเลยอยากไปสวรรค์มากก็บริจาคจนหมดตัวไม่พอยังศรัทธาแรงกล้าอีกก็ไปหยิบยืมเงินคนรอบข้างมาบริจาคจนแบบเป็นหนี้สินท่วมตัวท่วมหัวแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบ
อ่ะ อืม อืม
บันไดสวรรค์อยู่ตรงไหนแล้วอะอย่างเงี้ยคืออันนี้ก็ไม่ใช่แล้วมันก็เกินขอบเขตไปละแบบ
อืม อ่ะถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือ
อืม
อันนี้ก็เริ่มเป็นเรื่องของเราแล้วล่ะ <laughs> ไม่ใช่เรื่องของเขาละเพราะเขาเริ่มจะมายืมเงินเราเอาเงินเราไปละอ่ะสำหรับทำไมใครๆก็มู
ใช่ <laughs> ถูกต้อง อืม อืมคร่าวๆก็จะประมาณนี้ฮะคือเราไม่ได้หยิบเรื่องนี้มาพูดเพื่อจะโจมตีสายมูหรือคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปข้างบนอ่ะคือมันมีเหตุมีผลของมันแล้วก็มีเส้นแบ่งของมันอยู่
อืม อืมสุดท้ายทุกอย่างมันคือการ balance เว้ย balance ให้มันพอดีไม่ให้แบบมากเกินไปจนถึงขั้นแบบว่าโอเคเสพติด
อืม อืม
หรือว่าเริ่มส่งผลกระทบต่อชีวิตละ
อืมอืม
เขาสุดท้ายแล้วชีวิตที่มันแบบ มากเกินไปอ่ะมันคือแบบชีวิตที่สุดโต่งมันไม่ได้ส่งผลดีต่อใครเลยเว้ยแม้แต่กระทั่งตัวสายมูเองหรือแม้แต่คนแบ่บแล้วก็คนรอบข้างด้วย
อืม ใช่ ใช ใช่ก็ feel feel เดินทางสายกลางค่ะทุกคนเชื่อได้แต่อย่างงมงายค่ะ
อ่ะ อี พี ห้าก็จะประมาณนี้ค่ะ
บ๊ายบาย
เต้
งับ